ได้เวลาเปลี่ยนไส้กรอง simplus แล้วนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูเลยนะคะว่าเครื่องตัวนี้สามารถกรองฝุ่นได้จริงไหม อันนี้ก็คือไส้กรองตัวใหม่นะคะ ที่เราเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเลย เดี๋ยวเรามาเทียบกับตัวเดิมกันว่ามันจะต่างกันแค่ไหน วิธีเปลี่ยนคือง่ายมากนะทุกคนนี่เลย แล้วก็หมุนแกลกนึง แล้วก็เปิดออกมาได้เลยนะคะ ไส้ด้านในก็คือดำมากทุกคน คือสีต่างจากไส้กรองตัวใหม่มากเลย อันนี้ก็คือใช้มาประมาณ 4 เดือนได้นะคะ แล้วก็เครื่องขึ้นเตือนให้เปลี่ยนแล้ว อันนี้ไส้ใหม่นะทุกคน เนี่ยไส้ใหม่ก็คือขาวแบบนี้เลย อ่ะ มาเทียบให้ดูกันอย่างชัดๆไปเลย ระหว่างไส้กรองตัวใหม่กับไส้กรองตัวเก่า สีแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ อันนึงก็คือสีขาว อีกอันนึงก็คือสีดำ หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องกรอง simplus เนี่ยมันกรองฝุ่นได้จริงไหม นี่เราทดสอบมาให้แล้วนะคะ จากผู้ใช้เองจริงๆ 4 เดือนทุกคน คือแบบมันขนาดนี้เลยอะสำหรับวิธีการเปลี่ยนไส้ก็คือง่ายมาก แค่แกะพลาสติกออกนะคะ แล้วก็ไปใส่ในเครื่องได้เลย แล้วก็ปิดฝา นี่ หมุนปุ๊บ จบแล้ว เสร็จแค่นี้เลย หากเปิดเครื่องแล้วไฟยังกระพริบเป็นสีส้มอยู่ไม่ต้องตกใจนะ ให้กดปุ่ม power ค้างเอาไว้นะคะ เพื่อทำการรีเซ็ตแล้วก็เครื่องจะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติเลย